สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวงเครื่องสายไทยกันค่ะ วงเครื่องสายไทยนะคะ เป็นวงดนตรีไทยประเภทหนึ่ง ที่เน้นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นหลัก โดยมีทั้งเครื่องสีและเครื่องดีดผสมผสานกันไป รวมถึงเครื่องเป่าและเครื่องประกอบจังหวะ เพื่อสร้างสรรค์เสียงดนตรีที่ไพเราะและกลมกลืน ลักษณะเด่นของวงเครื่องสายไทยค่ะ วงเครื่องสายไทยมีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงที่นุ่มนวล ไพเราะ เหมาะสำหรับการบรรเลงในบรรยากาศสบายๆ หรือในงานมงคลที่ไม่ต้องการเสียงที่ดังมากนัก เครื่องดนตรีหลักที่ใช้จะเน้นเสียงจากสาย ซึ่งทำให้เกิดมิติของเสียงที่หลากหลาย ประเภทของวงเครื่องสายไทยและการนำไปใช้ วงเครื่องสายไทยสามารถแบ่งออกเป็นประเภทหลักๆ ตามลักษณะการจัดวง และจำนวนเครื่องดนตรีดังนี้
วงเครื่องสายวงเล็ก วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ลักษณะเป็นวงเครื่องสายพื้นฐาน มีเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเพียงอย่างละหนึ่งชิ้น เครื่องดนตรีได้แก่ ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขลุ่ยเพียงออ โทนลำมะนา และฉิ่ง การนำไปใช้ นิยมใช้บรรเลงในงานที่ไม่ต้องการการเสียงดังมากนัก เหมาะสำหรับงานในอาคาร เช่น งานทำบุญเลี้ยงพระในบ้าน งานสมรสช่วงกล่อมหอ หรืองานเลี้ยงสังสรรค์ขนาดเล็ก
วงเครื่องสายเครื่องคู่ เป็นวงที่ขยายมาจากวงเครื่องสายวงเล็ก โดยเพิ่มจำนวนเครื่องดนตรีหลักให้เป็นอย่างละสองชิ้น เพื่อเพิ่มความหนาแน่นและความสมบูรณ์ของเสียง รวมถึงมีการเพิ่มเครื่องดนตรีบางชนิดเข้ามา เครื่องดนตรีประกอบด้วย ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลิบ โทนลำมะนา ฉิ่ง ฉาบเล็ก กรับ โหม่ง การนำไปใช้ เหมาะสำหรับงานต่างๆ เช่นเดียวกับวงเครื่องสายวงเล็ก แต่ให้มีเสียงที่เต็มอิ่มและไพเราะยิ่งขึ้น สามารถใช้ในงานที่ต้องการความโอ่อ่ามากขึ้นเล็กน้อย
วงเครื่องสายปี่ชวา ลักษณะเป็นวงเครื่องสายที่มีปี่ชวาเข้ามาแทนที่ขลุ่ยเพียงออ และเปลี่ยนมาใช้กลองแขกแทนโทนรำมะนา ทำให้เสียงที่มีความกังวานและมีสีสันที่แตกต่างออกไป เครื่องดนตรี ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ปี่ชวา ขลุ่ยหลิบ กลองแขก ฉิ่ง และอาจมีเครื่องประกอบจังหวะอื่น ๆ เพิ่มเติม การนำไปใช้ นิยมใช้บรรเลงในงานที่มีความคึกคักมากขึ้น หรือใช้ในเพลงที่ต้องการอารมณ์ที่หนักแน่นกว่า เหมาะสำหรับใช้งานโหมโรงหรือเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน
วงเครื่องสายผสม ลักษณะเป็นวงที่นำเอาเครื่องดนตรีไทยในวงเครื่องสายไปผสมผสานกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องดนตรีไทยด้วยกันเอง เช่น ระนาด ฆ้อง หรือเป็นเครื่องดนตรีสากล เช่น ไวโอลิน เชลโล เปียโน ออร์แกน และก็กีตาร์ เพื่อสร้างสรรค์เสียงใหม่ๆ และขยายขอบเขตของบทเพลง การนำไปใช้มีความหลากหลายในการทำงานสูง ขึ้นอยู่กับลักษณะเครื่องดนตรีที่นำมาผสมผสาน สามารถใช้งานแสดงดนตรีสมัยใหม่ การประยุกต์เพลง หรือการสร้างสรรค์บทเพลงที่มีกลิ่นอายผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ